หลี่เยียนอัน องค์หญิงผู้ชั่วร้าย พยายามสังหารสายเลือดของพระองค์และมักมากในกาม ถูกตัดสินประหารชีวิต น้องหญิงคงคิดไม่ถึงสิว่าจะมีวันนี้ใช่ไหม อีกทั้งได้ลิ้มรสของการถูกหักหลังจากคนรักของน้องหญิงด้วย ทำไมถึงเป็นเจ้าล่ะ ยังไงก็แล้วแต่นะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเจ้าอยู่แล้ว ขอให้เจ้ารู้ไว้สักอย่างก็แล้วกันนะ ว่าคนอย่างเจ้านะไม่มีทางเป็นข้าได้หรอกนะ องค์จักรพรรดินีจงเจริญ ถ้าข้าได้เกิดใหม่ล่ะ ข้าก็จะไม่มีวันรักใครอีกเด็ดขาด ข้าจะกลายเป็นคนที่เลือดเย็นที่สุดเลยคอยดู ประหาร ข้าจะให้พวกเจ้าชดใช้เรื่องทั้งหมดด้วยเลือด ซูหมิง ครั้งที่สองแล้วนะ ที่นายลืมที่ฉันบอกไว้น่ะ นายรู้ไหมว่าบริษัทต้องเสีย 25 ล้านหยวน ให้กับความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของนายน่ะ บอสครับ คือผมไม่ได้ตั้งใจครับ วันนั้นผมค่อนข้างจะยุ่ง สาวมากความสามารถหลี่เยียนอัน พรุ่งนี้นายไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ เอาละออกไปได้แล้ว ฉันได้ยินมาว่าซูหมิงโดนไล่ออกเพราะเขาไม่ได้รับโทรศัพท์ของบอสด้วยล่ะ น่าขนลุกเป็นบ้าเลย แถมเธอยังขึ้นตำแหน่งหัวหน้าได้ในเวลาไม่นานอีก ใครจะรู้ล่ะ อาจจะมีคนคอยช่วยเธอก็ได้ ก็จริงนะ เธอไม่มีอะไรที่เธอทำไม่ได้หรอก ด้วยความสวยระดับนั้นน่ะ มีข่าวว่าเธออยู่ในรถคันเดียวกับบอสจางเฉินเมื่อวานก่อนด้วยล่ะ ทุกคนแตกต่างกันตั้งแต่เกิดแล้วล่ะ พวกเธอว่างนักกันมากใช่ไหม บอส ได้ ฉันมีงานให้ทำนะ ทำความสะอาดพื้นตรงนี้ซะ ค่ะ ฉันมีความคิดที่ว่าชีวิตฉันจะดีกว่านี้ถ้าฉันเกิดเป็นผู้ชาย แม่คะ หนูบอกกี่ครั้งแล้วว่าไม่ต้องกังวลไปหรอกค่ะ ยังไงหนูก็สัญญาแล้วว่าหนูจะแต่งงานตอนสิ้นปีนี้ไง หนูกำลังจะจดทะเบียนสมรสกับเจียงเฉินในเดือนหน้าค่ะ หนูบอกแม่ไปแล้วว่าช่วงนี้หนูทำงานยุ่งมากนะคะ หนูคงไม่มีเวลามามีลูกในช่วง2 ปีนี้หรอกนะคะ อะ เจียงเฉิน อันอัน ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ ฮะ คุณบอกว่ามีธุระเลยจะกลับบ้านช้า นี่สินะ เหตุผลของการกลับบ้านช้า แอบไปพักโรงแรมกับผู้หญิงอื่นเนี่ยนะ อันอัน ผมขอโทษ ในเมื่อคุณรู้เรื่องนี้แล้ว ผมจะบอกความจริงกับคุณแล้วกันนะ คุณเข้มแข็งมากเกินไป คุณสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องมีผมอยู่ก็ได้ คุณทั้งสวยทั้งรวย ผมคงไม่คู่ควรกับคุณหรอก ยังไงคุณก็อยู่ได้โดยไม่ต้องมีผมก็ได้นี่ และผมก็ต้องการผู้หญิงอย่างวันวานที่สามารถปกป้องได้นะ แหม มาพูดเอาตอนนี้คบกับฉันมาตั้ง2 ปีแล้วเนี่ยนะ กล้ามาแย่งผู้ชายของฉันเหรอ พี่เฉินฉันกลัว อันอันพอได้แล้ว มันไม่ใช่ความผิดของวันวานมันเป็นความผิดของผมเอง อย่าทำร้ายเธอเลย มาทำกับผมดีกว่านะ ทำไมฉันต้องเป็นผู้หญิงด้วย ฉันเสียเวลา2 ปีไปโดยใช่เปล่าประโยชน์หรอเนี่ย ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเนี่ย ว่านักธุรกิจอัจฉริยะอย่างฉัน คุณผู้หญิงคะ ดิฉันคิดว่าคุณดื่มมากเกินไปแล้วนะคะ จะต้องเสียผู้ชายให้นางสารเลวนั่น ถ้าฉันได้เกิดใหม่แล้วก็ ฉันจะไม่รักใครอีกเลย ฉันดีเหยียนอันอยากจะไปในโลกที่ผู้หญิงไม่ต้องเป็นรอง ไม่ต้องทำตัวอ่อนแอ แม้จะเข้มแข็งก็ไม่เป็นไร เหยียนอัน หลี่เหยียนอัน นั่นใครน่ะ เหยียนอัน ช่วยฉันด้วยนะ อะ ฝันงั้นหรอ น่ากลัวชะมัดเลยเมื่อกี้แค่ฝันสินะ วิญญาณมาขอความช่วยเหลือจากฉันหรอ เดี๋ยวก่อน ที่นี่มันที่ไหนกัน เอ๊ะ อ๊ะนี่มันอะไรกันเนี่ย เหยียนอันเกิดอะไรขึ้นกัน เจ้าฝันร้ายงั้นหรือน้องหญิง นี่มันเกิดอะไรขึ้น ฉันหลับเหรอเนี่ย ฉันจะโดนฟ้องไหม แล้วจะต้องจ่ายเท่าไหร่ล่ะเนี่ย องค์หญิงสามขอรับกระผมได้ยินเสียงร้องของท่าน ท่านเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมถึงเรียกฉันว่าองค์หญิงสามล่ะ ไม่มีอะไรหรอก นางแค่น่าจะฝันร้ายนะ เจ้าไปตามหมอหลวงมาตรวจองค์หญิงเถอะ เหยียนอัน ไม่ นี่มันไม่ใช่ฉัน ฉันหน้าคล้ายองค์หญิง คนนี้จริงแต่ว่านี่มันไม่ใช่ฉันแน่ๆเลย เพราะว่า หน้าอกคับซีที่ฉันภาคภูมิใจมันหายไปไหนแล้วเนี่ย เหยียนอัน เจ้าเป็นอะไรไป คืนนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะ หากเจ้ามีอะไร เราขึ้นไปคุยกันบนเตียงกันดีกว่าไหม ไอ้โรคจิต ฉันจะแจ้งตำรวจ องค์หญิงท่านจะไปไหนหรือพะยะค่ะ แปลก ที่นี่มันแปลกเกินไปแล้ว นี่ฉันอยู่ในยุคโบราณงั้นหรอ ไม่นะ ฉันต้องไปจากที่นี่ กลับไปที่บ้านของฉัน อะ แล้วนี่มันอะไรกันเนี่ย องค์หญิงสามขอรับท่านมีปัญหาอะไรกับพวกเขาหรือเปล่าขอรับ หรือว่าท่านจำสิ่งใดไม่ได้หลังจากเข้านอนไปหรือขอรับ พวกเขาก็คือสามีของท่านยังไงล่ะ องค์หญิงสามผิวพรรณของท่านช่างงดงามเสียเหลือเกิน บ่งบอกถึงสุขภาพที่ดีของร่างกายท่านเลย ฉันเดินทางข้ามเวลามาค่ะ ท่านคงไม่ทราบว่าข้ารอคอยท่านเนิ่นนานเท่าตั้งแต่คราวที่ได้ข่าวว่าท่านล้มป่วย และฉันก็พบว่าเจ้าของร่างนี้มีสามีถึง7 คน องค์หญิงรับประทานกล้วยสักลูกไหมขอรับ สถานการณ์นี้เหมือนกับแม่เราถูกล้อมรอบด้วยเด็กหนุ่มของนาง นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันสถานการณ์อะไรกัน องค์หญิงข้าใส่เสื้อผ้าที่พระองค์มอบให้ข้าด้วยละ ดูดีหรือเปล่าขอรับ อะไรกัน นั่นมันก็แค่ของขวัญที่วางตั้งโชว์มาตั้งหลายวันไม่ใช่หรือไง น่าสงสารเสียจริง แล้วอย่างไงกัน ข้าก็ไม่เหมือนใครบางคนหรอกนะ แต่งตัวไม่เรียบร้อย อวดเรือนร่างให้องค์หญิงชมเชยเสียทุกวัน จนกลายเป็นเรื่องน่าขับขัน เจ้าหมายถึงใครกัน ก็ไปส่องกระจกเสียสิ แล้วเจ้าจะรู้ว่าข้าหมายถึงใครกัน เจ้าอยากลองดีใช่ไหม คิดว่าข้ากลัวงั้นหรือ องค์หญิง สามีของท่านทะเลาะกันอีกแล้วนะขอรับ นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกับโลกใบนี้เนี่ย หรือว่าโลกใบนี้มันตรงข้ามกับโลกปัจจุบันที่นี่ ผู้หญิงเป็นใหญ่ ผู้ชายเป็นรองหรอ ถ้างั้นก็พอจะทำความเข้าใจได้แล้วล่ะ เจ้าของร่างนี้ก็คือองค์หญิงลำดับที่3ของอาณาจักรเหลียเย่ แต่เนื่องจากอาการป่วยในวัยเด็กทำให้เธออ่อนแอและขี้อาย ในโลกที่ผู้หญิงได้รับเกียรติและความรัก แต่ผู้ชายต้องสูญเสียทั้งเกียรติและไม่ได้รับความรัก ถึงอย่างนั้นก็ยังมีผู้ชายที่ดูรั้นรา โลกนี้มันอย่างไงกันดะเนี่ย เอาละเอาละแยกย้ายกันได้แล้ว องค์หญิงสามเพิ่งจะอาการดีขึ้น และฟื้นฟูขึ้นมา ทั้งยังสูญเสียความทรงจำไป นางควรจะได้พักผ่อนอีกเสียหน่อยนะ นี่เจ้าที่อยู่ตรงนั้นน่ะ องค์หญิงสามจำกระหม่อมไม่ได้อย่างนั้นหรือ ข้าเสี่ยวไปเองขอรับ องค์หญิงสามสามารถถามกระหม่อมได้นะขอรับเมื่อท่านมีคำถาม คนที่สวมชุดสีเขียวตรงนั้น เขาคือใครกัน เขาเป็นหนึ่งในสามีขององค์หญิง และเป็นผู้นำตระกูลเสี่ยวโฮ่ เสี่ยวโฮ่เฟยเหว จักรพรรดินีได้ทำข้อตกลงกับเขาด้วยตัวของนางเอง อีกทั้งคนส่วนใหญ่ก็พูดเหมือนกันหมดว่าเขามีความเป็นไปได้มากที่สุดที่จะเป็นคู่สมรสขององค์หญิง พระชายานั้นจะมีได้เพียงองค์เดียว นอกจากนั้นจะมีเป็นแค่สนมเอกและรองลงมาเป็นนางสนมที่มีหน้าที่คอยรับใช้ปฏิบัติตามที่องค์หญิงต้องการ ส่วนขององค์หญิงสามในส่วนนี้มีสนมเพียง7คนที่อยู่ภายใต้อาณัติของท่าน งั้นถ้ามีหลายคนแล้วตอนกลางคืนจะเกิดอะไรขึ้นงั้นหรอ อ๋อ นั่นเป็นปัญหาที่ท่านต้องจัดการเองนะขอรับ ตามกฎหมายแล้ว ปกติมีเพียงพระชายาและสนมเอกเท่านั้นที่จะอยู่เคียงข้างท่าน แต่กฎได้ถูกยกเลิกไป ดังนั้นถ้าองค์หญิงต้องการ ท่านก็สามารถร่วมหลับนอนได้ทั้ง7คนเลยขอรับ นี่เป็นเรื่องปกติหรอ มันอะไรกันล่ะเนี่ย แล้วองค์หญิงวันนี้ท่านต้องการให้สนมคนไหนมารับใช้ในคืนนี้ล่ะขอรับ ฉัน virgin มา30กว่าปี แล้วก็ไม่เคยมีโชคกับผู้ชายมาก่อนเลย ตอนนี้ฉันข้ามเวลามายังโลกที่เต็มไปด้วยคนหล่อ ทำไมฉันจะขอมีความสุขบ้างไม่ได้ล่ะ เฮ้ย จะเลือกใครดีนะ ปวดหัวจังเลย องค์หญิงสามเหมือนจะสูญเสียความทรงจำไปเสียแล้ว พวกเราต้องใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะ เอาล่ะ มีหนุ่มน้อยคนไหนอยากได้รับความรักจากฉันบ้างนะ ฝันอยู่หรือไงกัน ถึงเจ้าได้เป็นพระชายาแล้วก็ เจ้าก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในพระราชวังไปวันๆได้หรอกนะ ผู้ใดกันที่ทำให้องค์หญิงสามทรงไร้ความสามารถและมักมากในกามได้ถึงเพียงนี้ล่ะ น่าเสียดายเหลือเกินที่ข้าไม่สามารถเป็นพระชายาขององค์หญิงลำดับที่สองได้ แต่ตระกูลของข้าก็สามารถเจริญรุ่งเรืองด้วยความมักมากขององค์หญิงสาม ไม่อย่างนั้นข้าก็คงไม่ทนรับใช้องค์หญิงที่ไม่มีอะไรดีเช่นนี้หรอกนะ คนที่ไม่มีอะไรดี เจ้าพวกนี้มัน ไม่เป็นไร ใจเย็นก่อนนะ ฉันยังมีตัวเลือกอีกตั้ง5คนเลยนะ ถ้าตัดเจ้าสองคนนั้นออกไปแล้วก็ ชูเงียบหน่อยสิ ถ้าองค์หญิงได้ยินขึ้นมาจะทำยังไง เจ้าไม่กลัวนางหรือยายกัน ไม่เป็นไรหรอก อย่างไรช่วงนี้องค์หญิงสามแทบจะไม่สนใจข้าเลย พวกข้าไม่ได้แนบชิดกันแบบนั้นมานับหลายปีแล้ว ข้ารู้สึกดีเหลือเกิน แรงกว่านี้อีกสิ พระเจ้าทำไมกัน นี่คือสิ่งที่ฉันต้องมาเจอหรือไง ฉันเคยคิดนะ เหตุผลที่สวรรค์หรืออาจจะอะไรสักอย่างเนี่ยส่งฉันมาที่นี่ อาจจะเป็นเพราะพวกเขาอยากให้ฉันพบกับความรักจากคนที่รักตัวฉันจริงๆบ้าง แต่จนถึงตอนนี้มันไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย ทุกอย่างไม่ต่างกับอะไรตัวฉันในชีวิตเดิมเลย มันไม่เปลี่ยนไปเลย ต่อให้ฉันจะดิ้นรนเพื่อเปลี่ยนมันให้ตายแค่ไหนก็ตาม เยียนอัน ใช่แล้ว คนคนนี้ เกิดอะไรขึ้นกัน เหตุใดเจ้าถึงร้องไห้เช่นนี้เล่า ฉันรู้เลยว่านี่มันไม่ใช่ร่างของฉัน แล้วทำไมฉันถึงรู้สึกแย่กันล่ะ ผู้ชายคนนี้รักเหยียนอันจริงๆใช่ไหมนะ เหยียนอัน นี่ท่าน คืนนี้ข้าเลือกเจ้านะ ฉะนั้นเจ้าจงทำให้ข้ามีความสุขซะ ขอโทษนะครับ แต่ทางเราไม่รับพนักงานผู้หญิงนะครับ ถ้าลูกอายุ 25 ปีและยังไม่แต่งงาน แม่จะหาสามีให้ลูกเอง เข้มแข็งมากเกินไป คุณไม่ต้องการผมหรอก ถ้าการข้ามเวลาเป็นความฝันแล้วก็ ฉันก็ขอไม่ตื่นอีกเลยก็แล้วกัน รีอัน รีอัน รีอันอย่านะ อย่าเหรอ ไม่ใช่ทุกคนที่ต้องการความรักหรือ เจ้ากำลังบอกว่า เจ้าเป็นเหมือนคนอื่นที่ไม่เห็นค่าของหลี่เหยียนอันใช่หรือไม่ ไม่ใช่นะ ถ้าอย่างนั้นทำไมถึงไม่ยอมฆ่ากัน ข้าก็แค่ นี่อะไรน่ะ รอยสักอย่างนั้นหรือ มันคือแต้มพรหมจรรย์น่ะ แต้มพรหมจรรย์ ถ้าอย่างนั้นหมายความว่า เจ้ายังไม่เคยอย่างนั้นหรือ เหยียนอัน ดูเหมือนว่าเจ้าจะสูญเสียความทรงจำไปจริงๆสินะ ท่านคงลืมมันไปหมดแล้วสินะ ฉันเข้าใจอะไรผิดไปงั้นหรอ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่ใช่ว่าเวยโฮเฟยวี่เป็นชายาของหลี่เหลียนอันหรอ พวกเขายังไม่นอนด้วยกันอีกหรือไงนะ เหยียนอัน ท่านอยากทำต่อหรือไม่ ถ้าหากท่านอยากทำต่อแล้วก็ ข้าเฟยอี้คนนี้พร้อมที่จะรับใช้ท่านแล้ว ดังนั้นโปรดอ่อนโยนด้วยนะขอรับ ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย ข้าเหนื่อยแล้ว พวกเรานอนกันเถอะ ฉันทำแบบนี้กับคนที่ยังไม่เคยไม่ได้หรอก อีกอย่างฉันก็ทำอะไรกับผู้ชายที่มีภรรยาแล้วนี่นะ ฉันไม่ใช่หยี่เหลินอันสักหน่อย แล้วเขาก็ไม่ใช่สามีฉันด้วย เหยียนอัน เจ้าเรียกข้าแล้ว แต่ทำไมเราไม่ทำมันจนจบกันนะ เหยียนอัน หลี่เหยียนอัน เสียงนี้อีกแล้ว หลี่เหยียนอัน เธอทำอะไรกับฉันเนี่ย แล้วฉันจะกลับบ้านยังไง แล้วเธอกับเฟยอี้เป็นอะไรกันแน่น่ะ ถ้าเจ้าอยากกลับแล้วก็ จงกลายเป็นจักรพรรดินีซะ ฉันรู้นะว่ามันไม่ง่ายน่ะ หลี่เหยียนอันผู้อ่อนแอและขี้อาย ต้องการวิญญาณที่จะเข้มแข็งและกล้าหาญเพื่อช่วยให้เธอได้ครองบัลลังก์ นั่นมันโคตรยากไม่ใช่เลยหรือไง เฟยอี้ นั่นเจ้าอ่านสิ่งใดอยู่น่ะ เหยียนอันท่านตื่นแล้วหรือ ข้ากำลังดูบัญชีของตำหนักนี้อยู่ละ เจ้าไม่ควรจัดการค่าใช้จ่ายในตำหนักของข้าทั้งหมดเลยหรือ เจ้านี่สุดยอดไปเลยนะ ท่านพูดอะไรกันน่ะ การทำบัญชีเป็นหน้าที่ของข้านะ เงินในวังของเรามีไม่มาก เราคงต้องประหยัดกันมากขึ้นละ รับผิดชอบดีจังเลย ดีกว่าพวกนักบัญชีในบริษัทของฉันซะอีก พออยู่มาสักพักก็ทำให้ฉันรู้มาถึงตอนนี้ว่า การเป็นองค์หญิงแต่ก็สามารถเดินได้แค่ในตำหนักของตัวเองเท่านั้น แถมหลี่เหยียนอันก็ยังเป็นคนค่อนข้างขัดสนเรื่องเงินด้วย ถึงฉันสัญญากับเธอไว้ว่าจะเป็นจักรพรรดินี และฉันจะกลับไปที่โลกของฉัน แต่ตอนนี้ชักเริ่มไม่อยากกลับแล้วละสิ โลกที่ผู้หญิงเป็นใหญ่นี้มันค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะเนี่ย หวังว่าชีวิตฉันจะดีขึ้นที่นี่นะ ใครกันถึงผลักฉันลงมา อยากให้ฉันตายมากนักงั้นเหรอ เร็วเป็นพันปีอะไม่รู้ได้ไงว่าฉันเป็นแชมป์กระโดดสูงอะ ท่านว่ายน้ำเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เจ้ามาผลักข้าทำไมกันฮะ อย่าให้ข้าต้องใช้กำลัง ตอบมาเดี๋ยวนี้